ก็ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน มีความทนทานมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยิ่งใช้ยิ่งดี ใช้ได้นานค่ะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ยังไม่ตกเทรนนะคะ ใครที่สนใจรุ่นนี้เนี่ยต้องมีติดตู้ไว้นะ อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาพบกับกวางแล้วก็ บี เอ็น เอฟ รีวิวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะสาวๆ คนไหนที่เป็น เอฟ ซี ของหลุยส์วิกตองนะคะ มารอทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะอยู่กับแบรนด์หลุยส์วิตตองกัน แต่ก่อนที่จะไปเจอกับกระเป๋าสวยๆ จากหลุยส์วิตตองนะคะ นี่ค่ะทำตามกติกาของเราเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ Instagram Facebook แล้วก็ YouTube ให้เราด้วยนะคะ นี่เลยค่ะสาวๆค่ะหลุยส์วิกตองค่ะ รุ่น Speedy ของเรานะคะ รุ่นนี้ขนาด สามสิบ นิ้ว เป็นลาย Damier ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วก็รู้เลยว่า ฉันถือหลุย เออสวยมากค่ะทุกคนค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี นะคะ หรือว่ากำลังอยากจะได้รุ่นนี้อยู่พอดีนะคะ ก็ต้องมาที่คลิปนี้เลยมาดูรีวิวของกวางกันเลย รุ่นนี้นะคะ หนังของเขาเนี่ยจะเป็นแคนวัสทั้งใบนะคะ ก็ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน มีความทนทานมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ขนาดของเขาคือกว้าง สิบเจ็ด เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็สูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ด้านในนะคะ บุด้วยผ้าสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่ารุ่นนี้ดูจากขนาดแล้วใส่ของได้เยอะจุใจมากๆ ใส่ได้หมดเลยค่ะ เครื่องสำอางโทรศัพท์ กระเป๋าสตางค์ หรือว่าจะเป็นของจุกจิกที่เราอยากจะพกพาไปไหนมาไหนด้วยค่ะ การสะพายของเขาเนี่ยสามารถสะพายได้ถึง สาม แบบด้วยกัน จะเป็นถือสะพายข้างหรือว่าจะเป็น crossbody ก็สามารถทำได้ อะไหล่ของเขาจะเป็นอะไหล่สีทองแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวกระเป๋า เรียกได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของหลุยส์วิกตองเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยิ่งใช้ยิ่งดี ใช้ได้นานค่ะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ยังไม่ตกเทรนนะคะ ใครที่สนใจรุ่นนี้เนี่ยต้องมีติดตู้ไว้นะ สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะดูสินค้าเพิ่มเติมไปที่ Instagram ได้เลยนะคะ กับ bagnifique_brandname ค่ะ รวมไปถึงกับ Line Official ค่ะ at sign bagnifique แล้วก็หน้าร้านของเราอยู่ที่เมกาบางนานะคะ ชั้น G Lady Zone นะคะ ก็ไปเจอกับกระเป๋าสวยๆ แล้วก็เครื่องประดับดีๆ ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของกวางแล้วก็น้องหลุยส์วิกตองรุ่น Speedy หมดลงแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าอยากจะให้กวางมารีวิวรุ่นไหนแบรนด์อะไร request มาเหมือนเดิมได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ